ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่ช่อง FillTER TH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับนะ ก็คลิปที่ผมลงไปล่าสุดเนี่ย ก็คือ คลิป ที่ Roblox เนี่ย อัปเดตนะครับนะ ก็คือ1เดือนที่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า ผมลงคลิปไปวันที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ผมก็จะดูก่อนนะว่าผมลงคลิปไปวันที่เท่าไหร่ ผมลงไปวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ ที่ผมลงล่าสุดนะครับนะ เอาจริงๆนะครับ มันก็คือเกิน 1 เดือนแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็คือเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ทุกคนนะ นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับนะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะ ผมอยากจะบอกว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจหรือว่าอะไรนะครับนะ คือ ยังไงอ่ะ ผม อันดับอย่างแรกเลยก็คือโรงเรียนเปิดนะครับ ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับนะ แล้วทีนี้ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปเลยยาวนะครับนะ ก็คือตอนแรกเนี่ยโรงเรียนเขาก็ปิดโควิดนะครับ ตามมาตรการของ คนนั้นแหละ ไม่อยากพูดมากนะครับนะ ก็ปิดโรงเรียนตามมาตรการนะครับนะ แล้วก็เพิ่งมาเปิดวันที่1พฤศจิกายนนะครับนะ ทีนี้ก็ได้ไปโรงเรียนยาวเลยนะครับนะ แต่ก็ไม่ได้ไปทุกวันนะ นะครับนะ แต่ไม่ได้ไปทุกวันนะ แต่ว่างานก็เยอะมากนะครับนะ ทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนเทอมแรกอะผม ไม่อยากจะพูดนะครับนะ โอ้โห ไม่อยากพูดเลยอะ เหี้ย แบบ เอาเวลาไปเล่นเกม GTA อะทุกคน ไม่อยากจะพูดอะ กับการเรียนอะ ไม่อยากจะพูดนะครับนะ ก็เป็นว่าก็ไม่พูดละกันนะครับนะ ก็นั่นแหละ <coughs> ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะไม่ลงคลิปนะ แต่มันก็ไม่มีเวลาเล่นจริงๆอะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่น Free Fire ดีกว่าวะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่น Free Fire นะครับทุกคน <laughs> แต่คลิปหน้าผมมาเล่น Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนใหม่นะครับคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็มาคุยกันก่อนนะครับนะ คลิปใหม่น่ะน่าจะลงประมาณเขาดาวนะครับ ลงเขาดาวนะครับ ลงเขาดาวนะครับ เหมือนคลิปนี้นะครับ <laughs> ที่ผมลงไปเมื่อต้นปีนี้นะครับนะ ไหนวะ นี่ไงเข้าดาว โอ้โห สมัยนั้นยังแอบ FillTER TH อยู่เลย เฮ้ย มันจะหมุนอะไรนักหนา เป็นไงเฮีย เป็นไงครับทุกคน ภาพแบบ Full HD Full HD มากเลยนะครับ ภาพเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับนะ Full HD จริงๆนะครับ <laughs> การตัดที่ก็สุดยอดนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับนะ ก็อยากจะมาคุยกับคนดูเฉยๆนะครับนะ เนี่ยคลิปที่ผมลงไปล่าสุดอะ <laughs> นะครับ คลิปที่ผมไปลงไปล่าสุด <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ <laughs> 1 เดือนที่แล้วนะครับ เอาจริงๆมันก็เกิน1 เดือนแล้วนะ ไม่ใช่1 เดือนนะ จริงๆผมว่ามัน2 เดือนแล้วนะ เอาจริงอะนะ เออ มันได้2 เดือนแล้วนะ โอ้ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนว่ะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว เออง่วงนอนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนนะครับ เขาดาวกันนะครับนะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again next time ครับ เอออ้าว